สวัสดีเพื่อนๆชาว skibidi toilet ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวละครที่เป็นตัวเอกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับซีรีส์ skibidi toilet นั่นก็คือตัวละครอย่าง gman skibidi toilet และเรื่องราวที่เรากำลังจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่จะตอบคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน episode ที่ 74 ถ้าจะให้เพื่อนๆตอบเนี่ยหลายๆคนก็คงจะคิดว่า gman นั้นอาจจะโดนฆ่านะครับและหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะตอบเป็นอีกเสียงว่า gman นั้นยังไงก็จะไม่ตายเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ตัวเลข 74 ที่เคยถูกเขียนไว้ด้านบนเนี่ยจะมีความหมายอะไรก็ได้ ไม่ได้มีความหมายว่า gman จะตายเพียงอย่างเดียว ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับในช่วงท้ายคลิป เพราะก่อนที่เราจะพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยผมได้ไปเจอภาพหลุดภาพหนึ่งมาครับที่ถูกปล่อยมาเป็นภาพที่ถูกจัดให้อยู่ใน troll leak หรือภาพหลุดที่ทำมาขำๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับซีรีส์ skibidi toilet แล้วเนี่ยเรื่องราวขำๆก็อาจจะถูกใช้เป็นกุญแจในการไขปริศนาก็เป็นได้ และนั่นก็คือรูปภาพนี้นี่เอง โดยรูปภาพนี้นะครับจะเป็นรูปภาพของตัวละครอย่างเมล07 ที่กำลังทำท่า mewing อยู่ ดูเผินๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็น troll leak ที่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ และสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเมล07 คือใครนะครับจริงๆแล้วเมล07 ก็เป็นตัวละครในจักรวาลอื่น ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นคนละจักรวาลกับ skibidi toilet อย่างแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราวิเคราะห์องค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นสถานที่ที่ดูเนี่ยก็น่าจะรู้เลยนะครับว่าเป็นสถานที่เดียวกันกับสงคราม skibidi toilet ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่จักรวาลต่างๆในช่อง DaFuq Boom ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะถูกนำมาผูกรวมกันเพื่อขยายความน่าสนใจให้กับซีรีส์และทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยกว้างยิ่งขึ้น องค์ประกอบถัดไปนะครับก็คือ UFO Toilet อ้าวมาจากไหนไม่รู้นะครับหาความเชื่อมโยงยากมากนะครับสำหรับ UFO Toilet ในตอนนี้ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไปลองหาดูในพวกซีรีส์ Beatbox นะครับที่ช่อง DaFuq Boom เคยทำเอาไว้เนี่ยก็พอจะหาความเชื่อมโยงของ UFO Toilet กับ Mail 07 ได้นิดหนึ่งนะครับก็คือเขาเนี่ยสามารถบินได้แค่นั้นแหละครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่าจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่าเนี่ย ในตอนนี้นะครับ เราสังเกตเห็น UFO Toilet ซึ่งมันก็เคยปรากฏตัวให้เราเห็นแล้วนะครับ ในช่วง full episode ที่เป็นฉากลับ ท่าทางของมันในตอนนั้นเนี่ย ก็เหมือนจะใช้อุปกรณ์สื่อสารอะไรอยู่นะครับกำลังสั่งการหรือไม่ก็รับคำสั่งจากใครสักคนหนึ่ง แต่ในตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะครับว่าตัวละครที่เขาคุยอยู่นั้นคือใคร ดีไม่ดีก็อาจจะเป็น Astro Detainer ที่บินตามมาทีหลังก็เป็นได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือด้านหลังของเมล07 นะครับ เหมือนจะมีแสงสีขาวทรงสี่เหลี่ยมปรากฏอยู่ด้วยนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะว่าเป็น TV Man แถมใน Full Episode ล่าสุดนะครับ เรายังได้พบกับตัวละครฝ่าย TV Man ตัวใหม่ ซึ่งเป็น TV Man สีม่วงนะครับ น่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษฝ่าย TV Man เหมือนกัน แต่มันก็ลำบากอีกแล้วนะครับที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาเชื่อมโยงกันนะ ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่าการปรากฏตัวของทั้ง TV Man UFO Toilet แล้วก็ Mail 07 เนี่ยมีผลอะไรต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์ต่อไปหรือเปล่า ลองคอมเมนต์แชร์ความเห็นของเพื่อนๆเข้ามากันหน่อยนะครับ กลับมาที่คำถามว่า gman เนี่ยจะตายจริงๆหรือเปล่า หรือเขาจะรอดหรือเปล่านะครับใน episode ที่ 74 หลังจากฟังคำถามนี้แล้วเนี่ยคำตอบจริงๆมันก็มีอยู่ไม่มากนะครับอย่างเช่นตายหรือไม่ตายแค่นั้นนะครับแต่เราเนี่ยจะแยกคำตอบที่บอกว่าไม่ตายออกไปเป็นหลายๆรูปแบบละกันนะครับเอาอย่างแรกก็คือตายนะครับตายเนี่ยก็คือทุกอย่างจบนะครับทางฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยก็น่าจะไม่มีผู้นำแล้วนะครับหรือว่าอาจจะล่มสลายไปเลยหรืออาจจะยังไงอันนี้ไม่รู้นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันในคลิปต่อไปแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยในประเด็นที่ไม่ตายน่าจะน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถแบ่งการไม่ตายออกไปได้หลายรูปแบบนะครับรูปแบบแรกที่จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันมามากมายอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือรูปแบบที่ gman เนี่ยไม่ตายแล้วก็หนีไปได้นะครับโอ้โหเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นให้พวกเราเห็นหลายๆ ครั้งมากเลยนะครับกับการที่ gman นั้นหนีออกจากสนามรบไม่ว่าจะเป็นสงครามไหนก็ตามนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า gman น่าจะไม่ตายนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการยากพอสมควรเลยที่ซีรีส์จะขาดตัวร้ายที่ร้ายที่สุดไปซึ่งพอ gman ที่เป็นผู้นำของฝ่าย Skibidi Toilet ตายลงแล้วเนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าใครจะเป็นผู้นำคนต่อไปของฝ่าย Skibidi Toilet ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่อยู่ในคอนเทนเนอร์เนี่ยจริงๆแล้วในช่วงหลังๆมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะให้ความสนใจกับมันน้อยลงนะครับเพราะว่ามันไม่ยอมเฉลยสักทีว่าอะไรอยู่ในคอนเทนเนอร์และความลับของคอนเทนเนอร์นี่แหละครับที่ทำให้ผมเนี่ยเชื่อว่า gman น่าจะยังไม่ตายเพราะถ้า gman ตายนะครับมันก็น่าจะไม่มีใครใช้งานอุปกรณ์ที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ได้แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยยังไม่มีผู้นำที่เหมาะสมเลยที่จะเป็นผู้นำคนต่อไปดังนั้นผู้นำของฝ่าย Skibidi Toilet นะครับจะหายไปเลยเพราะว่า Scientist Skibidi Toilet และ gman Skibidi Toilet ซึ่งน่าจะมีความเป็นผู้นำมากที่สุดเนี่ยได้ตายลงไปนะครับในส่วนนี้เนี่ยผมอยากตั้งคำถามให้เพื่อนๆนั้นได้ลองตอบกันดูแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมติ gman Skibidi Toilet นั้นตายจริงๆเนี่ยฝ่าย Skibidi Toilet นั้นจะเป็นอย่างไรจะล่มสลายไปเลยหรือเปล่าหรือว่าตัวละครตัวน้อยๆเนี่ยน่าจะต้องไปหลบซ่อนกันก่อนแล้วถ้าสมมติว่าขาด gman ซึ่งเป็นผู้นำไปจริงๆเนี่ยคุณคิดว่าผู้นำคนต่อไปของฝ่าย Skibidi Toilet นั้นจะเป็นใครได้บ้างลองคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับความเป็นไปได้ต่อไปก็คือ gman นะครับไม่ตายแต่ก็แพ้ในสงครามและกลายมาเป็นพวกของฝ่าย The Alliance ซึ่งก็ยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวละครของฝ่าย The Alliance กับ gman นะครับเจอกันทีไรก็สู้กันทุกทีฆ่ากันทุกทีนะครับไม่ว่า gman จะพยายามพูดคุยกับตัวละครฝ่าย The Alliance มากแค่ไหนเนี่ยในตอนนี้เหมือนตัวละครจากฝ่าย The Alliance นะครับจะไม่ยอมฟังสิ่งที่ gman พูดเลยแม้แต่น้อยแต่ถ้าหาก gman เนี่ยจะย้ายมาอยู่ฝ่าย The Alliance จริงๆนะครับก็อาจจะมีได้2วิธีก็คืออย่างแรกนะครับ gman เนี่ยยอมจำนนให้กับฝ่าย The Alliance นะครับเพราะว่าอยากที่จะเอาชนะฝ่าย Astro หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือวิธีที่ฝ่าย The Alliance เนี่ยใช้ลำแสงหรือใช้วิธีไหนก็ไม่รู้นะครับในการสะกดจิต gman ความเป็นไปได้อย่างต่อไปนะครับก็คือ gman เนี่ยแพ้สงครามและกลายมาเป็นพวก Astro ซึ่งยากเช่นเดียวกันเลยนะครับ แล้ววิธีเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือวิธีที่ gman เนี่ยยอมให้กับฝ่าย Astro เพื่อที่จะเอาชนะ The Alliance ให้ได้ แล้วค่อยไปจัดการปัญหาของตัวเองกับพวก Astro ต่อ หรือไม่นะครับก็คือวิธีสะกดจิตที่ฝ่าย Astro เนี่ยอาจจะได้วิธีการนั้นมาจากใครก็ได้นะครับ แล้ววิธีสุดท้ายนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน ก็คือการที่ gman เนี่ยถูกพันธนาการนะครับ คือไอการที่ gman เนี่ยจะมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นตัวร้ายที่ร้ายกาจที่สุดในซีรีส์ในตอนนี้นะ เมื่อขาดเขาไปเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับก็น่าจะต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงมากมายเลย และเหตุการณ์นี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อเรื่องราวของซีรีส์ Skibidi Toilet มากซะจนเกินไป และทำให้คนดูเนี่ยงงกับเนื้อเรื่องนะครับ ดังนั้นวิธีที่ผมคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ก็คือการพันธนาการ ที่ทำให้ gman นั้นหมดสภาพการเป็นตัวร้ายไปในตอนนี้ โดยที่ไม่ต้องตาย อาจจะขังเอาไว้หรือแช่แข็งเอาไว้ก็ได้ทำให้เหมือนกับว่า gman เนี่ยถูกกำจัดไปนะครับ และทำให้ episode ช่วงนี้เนี่ยมีศัตรูเป็นพวก Astro แทน จนกว่าที่อุปกรณ์ในคอนเทนเนอร์นั้นจะถูกค้นพบทั้งหมด gman จะยังไม่กลับมา และทั้งหมดนี้นะครับก็เหมือนจะเป็นทฤษฎีที่ถูกคิดค้นขึ้นมาจากความเป็นไปได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง และยังมีอีกหลายทฤษฎีเลยนะครับที่ถูกเสนอขึ้นมาบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งผมเนี่ยก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับยังมีทฤษฎีอะไรอีกบ้างที่น่าสนใจ หรือเพื่อนๆเนี่ยคิดทฤษฎีอะไรเจ๋งๆออก แล้วอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้คอมเมนต์ทฤษฎีอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ว่า I love you เพื่อแสดงความรักให้กับผมและโลกใบนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับบทวิเคราะห์ gman ใน episode ที่ 74 และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ